เราจะรู้ได้ยังไงว่าเวลาที่เราทากันแดดลงไปแล้วเนี่ยเราจะได้ประสิทธิภาพของกันแดดสูงสุดตามที่หลอดเขาระบุไว้ อาจารย์แม่เทรนเนอร์สากล The Magic Academy ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะกันแดดหลอดเนี้ยมี SPF 50 PA บวกบวกบวกเป็นกันแดดเนื้อ primer จะรู้ได้ยังไงว่าทาแล้วจะได้ SPF 50 มาดูนะคะ โดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ครีมกันแดด อันนี้เป็นครีมกันแดดสำหรับหน้านะอันนี้มีกันแดด 20 กรัม เราจะบีบครีมกันแดดลงไปที่ข้อนิ้วมือ ความยาวเท่ากับ 1 ข้อนิ้วมือจะประมาณ 1 กรัมนะสำหรับหน้านะคะ แล้วก็เกลี่ยลงไปให้ทั่วหน้าเลย ถ้ากันแดดหลอดนั้นนะมี SPF 50 แล้วเราใช้ทากับหน้าอย่างเดียวนะ กันแดดหลอดนั้นจะต้องใช้ได้ 50 ครั้งนะคะ 1 ครั้งคือ 1 กรัมสำหรับทาที่หน้าอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้กันแดดหน้าเนี่ยไปทาคอด้วยก็ต้องบีบมาอีก 1 ข้อนิ้วมือนะคะ ก็จะเป็น 1 ครั้งที่เราใช้ทาหน้า 1 กรัม คอ 1 กรัม ก็จะเป็น 2 กรัมต่อ 1 ครั้ง กันแดดหลอดนั้นถ้า SPF 50 ก็จะใช้ได้ 25 ครั้ง วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราสามารถใช้กันแดดได้มีประสิทธิภาพสูงสุดตามที่ SPF ข้างหลอดเขาระบุไว้นะคะ สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยกันแดดหลอดเนี้ย 20 กรัมใช้ได้ 2 เดือน 3 เดือนเลย อันนั้นไม่ใช่แล้ว อันนั้นไม่ใช่แล้วนะ จะไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการกันแดดกันทุก UV กันแสงสีฟ้าอะไรก็ตามที่ระบุไว้ ฉะนั้นเนี่ยปรับวิธีการใช้กันแดดใหม่ให้ถูกต้องนะคะ